สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ มาอยู่กับแปลงมันครับอยู่ไฮ่ครับมาสำรวจมันครับ ก็ เนื่องจากมีข่าวข่าวเนาะ ว่ากันมาเนาะพี่น้อง ว่า มันราคาดี มันนำพื้นที่ไร่พื้นที่ห่างไกลเนาะพี่น้องก็จะเริ่มหายพี่น้องก็จะมี การ ลักเล็กขโมยน้อยกันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะพื้นที่ที่ว่าติดทางเนาะก็สิอันตรายแน่ ก็ นี่แหละพี่น้อง ก็เลยออกมาสำรวจให้เนาะว่าเป็นจังไดเนาะเนื้อที่ตรงนี้ก็เช่นเคยแปลงเดิมพี่น้องแปดไร่เนาะเนื้อที่แปดไร่ตรงนี้ก็ อายุของต้นมันก็หกเดือนเต็มเนาะ หกเดือนเต็ม ว่าปลูกวันที่ สอง วันที่สองพฤษภา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลา เนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้อง ไล่ไล่เดือนปีถือบอกก็อันนี้ก็ <laughs> ก็คือ หกเดือนเนาะเต็ม ครับ หกเดือนเต็มก็ได้มากลเบิงหัวณ จุดนี้พี่น้อง แล้วก็โทรศัพท์เครื่องนี้ ก็ค้างอยู่นำต้นมันได้พี่น้องอยู่นำต้นมันผมผมผมเอาค้างไว้ในต้นมันเนาะ ก็นี่แหละพี่น้องก็สิมาให้เบิ่งผลงานเนาะก็ต้นทุนในการ ให้ปุ๋ยเนาะพี่น้องมันก็ถือว่าเป็นสารเคมีคือกันปุ๋ยเกล็ดเนาะถือว่าเป็นสารเคมีเนาะแต่มันลดต้นทุนเฮา ได้หลายแฮงพี่น้อง หลายหลายจน มัน บ่น่าเชื่อหลายมันลดต้นทุนได้หลายแฮง ทั้งต้นทุน เอ่อในเรื่อง ค่าปุ๋ยเนาะ แล้วก็ แรงงาน ลดได้หลายแฮง แล้วก็ผลผลิตณตอนนี้ที่ผมได้กลเบิงสามเงาต่อเนื่องคือกันพี่น้องสามเงาติดกันถือว่า พอใจแฮงพี่น้องพอใจแฮง กับ ปุ๋ยเกล็ดที่เขาให้ผลผลิตเฮาแบบนี้เนาะแต่ก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นเบิดทั้งแปลงบ่พี่น้องอันนี้ก็บ่รู้เนาะก็ กลเบิงจุดใดที่ว่า ก็คือว่า มัน ก้ำกึ่งพี่น้องสิงามกับบ่งาม จังซี่นะก็สิกลเบิงแล้วก็สิกลเบิงจุดที่ว่ามันขี้ร้ายที่สุดพี่น้องผมจะกลเบิงในจุดนั้นส่วนจุดใดที่งามก็ บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันมันก็จะงามอยู่แล้วพี่น้องหัวมันก็จะดี ก็สิมากลแต่ไอ้ที่มันแบบว่า พวกต้นมันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดแล้วก็บ่สมบูรณ์เลยประมาณนี้ผมจะกลให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวกลตรงนี้แล้วผมจะไปกล ก็คือว่าตรงนี้กลกลแล้วก็ก้ำกึ่งสมบูรณ์บ่สมบูรณ์เนาะ เอ่อบ่ทันได้ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ส่วนด้านหลังก็สิสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนอีกฝากนึงฝาก อีกทางนึงก็คือเป็นพื้นที่ที่ว่า มันโซน้ำเดี๋ยวสิไปกลให้เบิ่งอีกพี่น้องว่า เวลามันโซน้ำแล้วมันจะเป็นจังไดเนาะ มันก็ บ่คืบหน้าไปไสเลยพี่น้องอยู่กับหม่องครับเทิงต้นเทิงหัวมันอยู่กับหม่อง เพราะว่าผมเคยกลไปตอน เอ่ออายุมันได้ห้าเดือนมันอยู่คือเก่าพี่น้อง นี่เดือนที่หกเต็มเดือนพอดีเนาะ ก็สิไปเบิ่งอีกเทื่อว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะ มาพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งหัวมันเนาะ กับเอ่อเรื่องต้นทุนเนาะในการให้ปุ๋ยเนาะผมซื้อปุ๋ยเกตมา เอ่อในงบ เอ่อปุ๋ยเกตนี่งบอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทพี่น้อง ปุ๋ยเกตผมซื้อมาสองสูตร ในงบเงินนี่ หนึ่งพัน บาท กับนมเนาะ นม เอ่อของ อิหยังก็ไปเบิ่งในคลิปเอาพี่น้องนมเปรี้ยวนั่นล่ะ เออ เป็นนมเปรี้ยวเนาะ อีกสามขวดพี่น้อง สามขวดเนาะนั่นแหละ ก็ประมาณนี้พี่น้อง ก็ให้ผลผลิตก็ถือว่า โอเคครับ ย้ำนะพี่น้องนะคือมันหกเดือนนะ มันหกเดือนได้หัว ส่ำนี้ผมผมถือว่าโอเคแฮงโอเคแฮง แต่แม่นว่าสิพัฒนาให้มันได้สิบตันขึ้นนี่ผมว่าน่าจะเป็นไปได้ในมันที่ว่าอายุเป็นขวบนะพี่น้องเป็นขวบก็คือสิบเดือนสิบสองเดือนนู่นเนาะขวบหนึ่งก็คือสิบสองเดือนพี่น้อง ผมว่า เขาจะเจริญเติบโตได้ดีแฮง แต่ที่เนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ยตอนที่ผมปลูกน่ะมันเจอภัยแล้งพี่น้อง ปลูกใส่ช่วงแล้งพอดีเลย แบบบ่โดนฝนเลยจนมันนี่ สิตายพี่น้องได้สาม สามอยู่ประมาณห้าถึงหกรอบพี่น้อง มาแซมมันแซมมัน แล้วก็เนี่ยมันก็เลย เป็นแบบเนี้ยต้น ก็เลยจะบ่สูงพี่น้องแต่ว่าเรื่องการให้ผลผลิต ของหัวมันนี่ผมว่าถือว่าคุ้มครับคุ้มค่าเพียงแต่ว่าต้นเขาจะบ่ค่อยสูง แค่นั้นเองพี่น้องแต่ทีนี้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ผมก็จะคัดเอาบางส่วนเนาะคัดบางส่วนไปลงพื้นที่มันนาเพราะว่า เอ่อพฤศจิกาธันวานี่ก็ต้อง ได้ลงมันนาเลยพี่น้อง ก็จะได้ตัดต้นไปบางส่วนก็สิถอนออกประมาณ เอ่อห้าไร่เนาะพี่น้อง สิถอนออกประมาณห้าไร่เพื่อเอาต้นพันธุ์ตรงนี้ไปลงในมันนาในพื้นที่แบบประมาณ ยี่สิบ สามสิบ ประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้เนาะมีอยู่สามแปลงเนาะ ก็น่าน่าจะพอดีพี่น้องก็ตีไปจุดละสองไร่ ก็สิจงไว้ในพื้นที่นี่ก็ประมาณสองถึงสามไร่พี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ สองถึงสามไร่ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ชมเบิ่งหัวมันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือ การันตีเลยว่า บ่ได้ กลจนมาหลายหม่องแล้วพี่น้องบ่ได้กลหลายหม่องคือมาปุ๊บผมมากลหม่องนี้เลย เพราะว่าเบิ่งว่าเออ ต้นที่ มันมีหัวโพพี่น้องมีหัวโพเนาะ หัวโพผมก็สิมากลเบิ่ง ว่าที่เขากบไว้อยู่ใต้ดินนี่มันจะมีหัวบ่ หัวเขาจะ ใหญ่ดีบ่ ดกบ่ เนาะประมาณนี้พี่น้อง ก็ ไปชมกันเลยพี่น้อง ก็นี่ครับพี่น้องหัวของเขาเนาะก็ ถือว่าโอเคครับ โอเคมาก เพราะว่าใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ส่ำมันขวบนะพี่น้อง ใหญ่ส่ำมันขวบแต่ทีนี้ก็ต้องไปเบิ่งว่าประสิทธิภาพของแป้งเขาเนาะแต่ผมก็ว่ามันน่าจะมีพี่น้องเพราะว่า เอ่อน้ำในจุดนี้เนาะ มันไหลผ่านพี่น้อง จุดนี้มันเป็นเนินมันจะไหลผ่านครับ อันนี้คือเงาแรกเนาะพี่น้อง นี่ครับ เงาที่สอง เงาที่สองเนาะแล้วก็นี่ครับเงาที่สามหัวบ่หลายพี่น้องเงาที่สามประมาณเอ่อหกหัวเนาะอีกฝั่งทางหนึ่งนำเนาะประมาณสองสามหัว แต่มันเป็นหัวห่างแต่ใหญ่แห้งพี่น้อง ใหญ่แห้งใหญ่กว่าเขา ใหญ่กว่าเขาเลยครับ เบิ่งครับ หัวมันน่ะใหญ่กว่ากำปั้นนะครับใหญ่กว่า กำปั้นผมนี่ใหญ่นะพี่น้อง <laughs> ใหญ่นะแต่ว่าหัวมันน่ะใหญ่กว่า นี่ครับ หัวห่างมีประมาณเบ็ดเสร็จเงานี่จะมีอยู่ประมาณเจ็ดหัวเนาะ อยู่อยู่ประมาณเจ็ดหัวเนาะพี่น้อง แต่ว่าหัวใหญ่แห้งครับ ส่วนอันนี้ก็คือ ก็ประมาณนี้พี่น้องฝั่งนี้ส่วนฝั่งพุ่นผมกบไว้คืนเนาะมันมีอยู่สามหัวฝั่งพุ่นเนาะผมกบไว้คืนผมก็เลยเปิดเบิ่งให้ฝั่งหนึ่งเพราะว่าต้นมันเอียงครับ องศาของต้นเอียงเนาะมันเอียงไปทางใดครับ อ่าฝั่งที่ต้นมันเอียงไปคือฝั่งพุ่นมันจะบ่ค่อยมีหัวดอกพี่น้อง บ่เกินสามหัวสี่หัวดอกเพราะว่ามันจะเป็นแค่หัวค้ำยันต้นไว้เนาะ แต่หัวมันจะออกอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องผมก็เลยมาเปิดฝั่งนี้เบิ่ง ก็ ใหญ่ครับ ในจอมันสิอาจจะบ่ใหญ่นะพี่น้องแต่ว่า พอเทียบไปแล้วคันแม่นเทียบแทบ ถ้าเกิดเอาเทียบนำแขนผมก็ ก็ส่ำแขนแล้วครับ นี่ครับตัวนี้คือกันครับ นี่ครับ อันนี้เกือบส่ำกำปั้นนะพี่น้องเผลอๆส่ำกำปั้นผมด้วยซ้ำเนาะ ใหญ่แฮงครับใหญ่แฮง เปิดให้เบิ่งฝั่งหนึ่งเนาะฝั่งพุ่นก็น่าจะมีอีกประมาณ สองสาม หัวพี่น้อง บ่ต่ำกว่าสองหัวอีกฝั่งทางพุ่นเนาะ นี่ครับ ผลผลิต เบิ่งพี่น้อง จากภาพมุมมุมสูงเนาะพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ แม่นมากก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะให้ช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะพี่น้อง ได้ มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะส่วนคลิปก็ มันก็จะคละเคล้ากันไปเนาะพี่น้อง ก็ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเข้าเอ่อฤดูกาลอัดฟางแล้วเนาะเกี่ยวข้าวแล้วก็จะอัดฟางต่อก็ ต่อไปก็จะ เป็นคลิปทั้งเรื่องเครื่องจักรเนาะพี่น้องเครื่องอัดฟางจังซี่การซ่อมบำรุงการดูแลการเซอร์วิสเนาะ ประมาณนี้พี่น้องหรือว่าการทำงานจังซี่เนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณเนาะ ทุกกำลังใจเนาะที่ให้การติดตามเนาะให้การคอมเมนต์เนาะเป็นกำลังแรงใจที่ดีเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะให้การรับชมทุกๆคลิปเนาะพี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ก็สำเนียงพี่น้องสวัสดีครับ